ฉากตาย Steve Trevor ที่น่าเศร้ากว่า comic ต้นฉบับ การตายของ Steve Trevor ในหนัง Wonder Woman ในปี 2017 เป็นฉากที่สะเทือนใจแฟนๆ เพราะมันคล้ายกับฉากหนึ่งใน comic ต้นฉบับ แต่จบลงด้วยโศกนาฏกรรมที่น่าเศร้ากว่ามาก แม้ว่าหนังจะปรับเปลี่ยนเรื่องราวให้เข้ากับจักรวาล DCU โดยเปลี่ยนฉากหลังเป็นสงครามโลกครั้งที่ 1 แทนที่จะเป็นสงครามโลกครั้งที่ 2 แต่หนังก็ยังเคารพต้นฉบับ comic โดยเฉพาะการนำเสนอตัวละครและเรื่องราวของ Wonder Woman ฉากที่พูดถึงก็คือ ตอนที่ Steve Trevor ต้องสละชีวิตตัวเองเพื่อหยุดแก๊สพิษของดรพอยซันเขาขับเครื่องบินที่บรรทุกแก๊สพิษไปกลางอากาศ และระเบิดตัวเองทิ้ง เพื่อป้องกันไม่ให้แก๊สพิษทำร้ายผู้คนจำนวนมาก ขณะที่ Wonder Woman กำลังต่อสู้กับ Ares อยู่ทำให้เธอไม่สามารถช่วยเขาได้ ฉากนี้คล้ายกับฉากใน comic Sensation Comic ฉบับแรกที่ Steve Trevor ต้องชนเครื่องบินของตัวเองกับเครื่องบินทิ้งระเบิดของเยอรมันเพื่อหยุดการโจมตี อย่างไรก็ตาม Wonder Woman ก็สามารถช่วย Steve Trevor ไว้ได้ทัน โดยจับเขาไว้กลางอากาศขณะห้อยหัวลงจากบันไดที่ติดอยู่กับเครื่องบินล่องหนของเธอ การที่ Steve Trevor รอดชีวิตใน comic ทำให้ฉากการตายของเขาในหนังเศร้ากว่ามาก เพราะในหนัง Wonder Woman ไม่สามารถช่วยเขาได้เลย เพราะเธอไม่มีเครื่องบินล่องหน และความสามารถในการบินด้วยตัวเอง ถึงแม้ว่าภายหลังเนี่ยเธอจะได้รับทั้งสองอย่างใน Wonder Woman 1984 ก็ตามนะ รวมถึงการที่เธอต้องต่อสู้กับ Ares อยู่ทำให้การเสียสละของ Steve Trevor ในหนัง Wonder Woman ปี 2017 เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และน่าเศร้ากว่าใน comic ต้นฉบับเป็นอย่างมาก